คุณผู้ชมคะเตือนภัยนักช้อปปิ้งออนไลน์กันสักหน่อยนะคะ เที่ยวนี้มาในรูปแบบของกินนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นนม UHT นะคะ อันนี้อันตรายมากๆเลย เขาเรียกว่าย้อมแมวจริงๆนะ อันนี้ย้อมแบบเป็น 1,000% เลยนะ
ครับ
กำไรเองก็เป็น 1,000% เลยนะคะ
อืม
เรื่องนี้อันตรายมากๆ ซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ไปบุกทลายแก๊งย้อมแมวนมหมดอายุค่ะเขาไปประมูลนมกล่องมานะคะ เป็นนมที่เขาเรียกว่าหมดอายุแล้ว หรือใกล้จะหมดอายุแล้วมาในกล่องละประมาณ 1 บาท หลังจากนั้นนำมาคัด แล้วก็นำมาลบ แล้วก็มาพิมพ์ใหม่ แต่พฤติการจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพาคุณผู้ชมติดตามได้ในข่าวนี้ค่ะ ดูเรื่องนี้กันหน่อย โอ้โห ร้ายจริงๆสำหรับเรื่องราวของกลุ่มนี้นะคะ ต้องบอกว่าไม่ใช่เพิ่งทำนะ อันนี้หลอกขายออนไลน์มานานกว่า 2 ปีแล้วด้วยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยยึดของกลางได้เป็นหมื่นๆชิ้นเลยทีเดียวนะคะ เรื่องนี้ใครที่เป็นสายชอบของกินออนไลน์ต้องระวังให้หนักเลยค่ะ เมื่อนมกล่องยี่ห้อดัง ราคาถูกผิดปกติอาจจะไม่ใช่ของดีราคาประหยัดอย่างที่เราเข้าใจก็ได้ แต่อาจจะเป็นนมที่หมดอายุที่ถูกนำมาชุบชีวิตใหม่ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม เห็นกล่องแบบนี้เนี่ยคือไม่ต้องพูดยี่ห้อนะรู้กันอยู่แล้วสำหรับใครที่ซื้อให้ลูกๆหลานๆรับประทานนะคะ ระวังให้ดีค่ะไปเช็คเรื่องของสีกลิ่นให้ดีด้วยนะคะ เรื่องนี้ค่ะถูกเปิดโปงหลังจากที่มีผู้บริโภคร้องเรียนไปยังตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ เขาบอกว่านม UHT ที่สั่งมาสีและกลิ่นมันเพี้ยนไม่เหมือนที่เคยดื่มค่ะ เรื่องนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคจึงไม่รอช้าค่ะ แกะรอยจนพบความผิดปกติที่ฉลากสินค้า และพบว่ามีการปลอมแปลงวันหมดอายุ เพราะว่ามีการเช็คโค้ดลับจากโรงงานผู้ผลิต แล้วไปพบว่านมล็อตนี้เนี่ยมันหมดอายุไปตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคม 2568 แล้วค่ะ จึงได้นำกำลังพร้อมด้วยหมายค้นศาลจังหวัดหัวหิน บุกเข้าตรวจค้นบ้านพักในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ สภาพภายในบ้านต้องบอกว่าถูกดัดแปลงเป็นโรงงานขนาดย่อม แล้วพบของกลางกว่า 13,000 ชิ้น แต่ไม่ใช่แค่นม UHT นะคะ ยังมีกาแฟผง มีผงชูรส แบ่งบรรจุ มีมายองเนส แล้วก็มีอุปกรณ์การผลิตครบชุดด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องลบวันที่แล้วก็เครื่องพิมพ์วันที่ผลิตใหม่นะคะเจ้าของโรงงานแห่งนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นเจ้าของโรงงานเถื่อนเขารับสารภาพถึงเรื่องของโมเดลธุรกิจสุดแสบนี้นะคะเขาบอกว่าได้ไปประมูลนมหมดอายุหรือว่าใกล้หมดอายุจากโกดังย่านสมุทรปราการมาในราคาที่ถูกแสนถูกคือกล่องละประมาณ1บาทเอามาคัดลบแล้วก็พิมพ์คัดก็คือคัดกล่องที่มันสภาพดีไม่แตกแล้วก็นำมาลบวันหมดอายุเดิมทิ้งเสร็จแล้วก็ปั๊มวันที่ใหม่ลงไปค่ะเขาเรียกได้ว่าฟันกำไรเป็น 1,000% เลยทีเดียวนะคะหลังจากที่ทำแบบนี้แล้วคุณอั้นเขาก็นำไปโพสต์ขายในแอปพลิเคชันออนไลน์ในราคากล่องละ10
ครับ
บาท
โอ้โฮถูกมาก
ถูกมากค่ะซื้อมา1บาทนำไปขาย10บาทซึ่ง10บาทนี้เป็นราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดบางทีเนี่ย
ครับ
50% หรือครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณแม่ที่ดูรายการอยู่นะคะต้องระมัดระวังถ้าเกิดไปเจอนมแบบนี้นมยี่ห้อนี้
อื ม
แล้วราคาถูกลงไปประมาณ 50% ระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะคะเพราะอาจจะเป็นนมที่มันหมดอายุแล้วแล้วเขานำมาลบแล้วพิมพ์วันที่ไปใหม่ก็ได้ค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่น่าตกใจก็คืออย่างที่บอกว่าผู้ต้องหาเขาไม่ได้เพิ่งทำคุณผู้ชมเขาทำมานานแล้วค่ะทำมานานกว่า2ปีโกยเงินบนความเสี่ยงของผู้บริโภคไปมหาศาลเลยคุณนั่น
ครับ
เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจยึดของกลางทั้งหมดนะคะแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายจนถึงที่สุดนั่นเองค่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับสายช็อปออนไลน์โดยเฉพาะคนที่บอกว่าอุ้ยช็อปออนไลน์มันมีโค้ดถูกอยู่แล้วใส่โค้ดลดถูกเข้าไปอีกแต่สิ่งที่ได้กลับมาลูกหรือหลานของคุณเนี่ยอาจจะป่วยหรือต้องเข้าโรงพยาบาลก็ได้เพราะมันล้วนแล้วแต่เป็นนมที่มันหมดอายุแล้วบางทีเนี่ยถ้ามันเป็นนมผงอาจจะดูยากสักนิดนึงแต่ถ้ามันเป็นนมที่เป็น
ครับ
UHT บรรจุกล่องแล้วเนี่ยมันอาจจะมีรสชาติที่มันเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นค่ะฝากคุณผู้ชมด้วยนะใครที่ไปเจอผลิตภัณฑ์แบบนี้แล้วพบว่ามันผิดปกติหรือมีปัญหาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยค่ะ